ผม Alex Heisenberg ตอนนี้เป็นนายแบบสังกัดอยู่ที่ The One Entertainment อืมตอนนี้ผลงานของผมเอ่อยังมีแค่ผลงานเดียวนะครับก็คือ การโปรโมทโรงแรม Midnight นะแต่ในอนาคตอาจจะมีมาเพิ่มเติมบ้าง โอ้ปกติผมจะเป็นคนที่ตื่นเช้ามาแล้วออกกำลังกายทุกเช้าเลยนะครับ แล้วก็เล่นกีฬาหลากหลายรูปแบบนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬา สำหรับผมแล้ว ผมรู้สึกว่าผมโฟกัสกับปัจจุบันนะทำปัจจุบันให้ดีเดี๋ยวอนาคต ของเรามันก็จะดีตามนะฮะ ไม่ว่าอดีตเราจะผ่านอะไรมาหรือมันจะเลวร้ายแค่ไหนแต่ถ้าเกิดปัจจุบันนี้เราทำมันดีแล้ว ผมคิดว่าอนาคตที่ดีคงไม่ไกลเกินเอื้อมครับ งานอดิเรกเป็นการแบบศึกษาเรื่องเกี่ยวกับรถมือด้วยครับ
แหมเราได้ยินว่าคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ คร่ำหวอดแล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของรถถูกไหมครับ
ใช่แล้ว
อืมคุณมีรถในฝันไหม
มีฮะเป็น Dodge Challenger นะครับปีเจ็ดสิบ ด้วยความที่มันเป็นความขลังของตัวรถมันเองนะฮะในตระกูล Dodge แล้วก็พวก body หรือความแรงไม่ว่าเป็นเสน่ห์ต่างๆของตัวรถ การโชว์เครื่องของมันหรือแรงม้าของมันนะผมว่า มันเป็นเสน่ห์ของ Dodge ในปีเก่าๆนะผมถึงได้ชอบ
อืมเรียกได้ว่าชอบความคลาสสิกนี้สินะครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
อืมมีอะไรอยากฝากถึงผู้คนที่กำลังเอ่อเฝ้ามองหรือว่าสนใจในเกี่ยวกับเอ่อวงการรถพวกนี้ไหม
อืมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากให้คุณหารถที่เป็นสไตล์ของตัวเองนะเพราะว่า ถ้าคุณเจอรถในฝันของตัวเองแล้วนะคุณจะมีความสุขในการขับมันดูแลมันหรือว่า ในการที่จะขับไปในทุกๆที่ทุกๆสถานการณ์นะครับ ก็ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ขอฝากตัวในฐานะนายแบบหน้าใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าไม่เคย มีประสบการณ์ด้านนี้เลยก็ขอให้ทุกคนติดตามผลงาน ต่อๆไปของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ